พาชมซื่อๆจ้าพี่น้องพาชมบอนไซซื่อๆจ้า บ่ได้ซื้อดอกค่ะพี่น้องบ่ได้ซื้อยายนงบ่ได้ซื้อกับพามาชมซื่อๆเนาะจ้ะเนาะ สะออนความงามความสวยเขาเฮ็ดได้จังใดเนาะจ้ะเนาะ สะออนหลายสะออนหลาย เบิ่งจ้ะพี่น้องบอนไซสวยๆจ้าเบิ่งติ เบิ่งพี่น้อง สวยๆงามๆค่ะเบิ่งนี่ จ้ายายนงพามาชมบอนไซจ้าพี่น้องสวยๆงามๆ เบิ่งนี่จ้ะ ชอบตกแต่งบ้านก็หาซื้อได้เด้อจ้ะเด้อสวยๆงามๆนะจ๊ะเนาะ ค่ะ บางทีค่ะมีทุกพันธุ์ชนิดทุก พืชพันธุ์พืชพันธุ์ใหม่ทุกชนิดมีทุกพันธุ์เลยจ้ะ เขาเฮ็ดบอนไซไว้นะจ๊ะเนาะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ต้นไม้ใหญ่ๆก็สามารถทำเป็นแค่ๆเตี้ยๆได้ทำเป็นบอนไซได้เนาะเก่งเนาะค่ะ สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง ตาสะอ่อนจ้ะ สวนบอนไซค่ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ นี่ต้นบักใหญ่ ก็เฮ็ดเป็นต้นเตี้ยๆได้เนาะเงืดหลาย เงืดหัวคนเนาะจ้ะเนาะ เงืดสมองคนเนาะมึง เฮ็ดเป็นต้นไม้เตี้ยๆได้เนาะจ้ะเนาะ ต้นไม้ มึงนี่ ตาสะอ่อนจ้า พี่น้อง อันนี้ต้นสังตัวค่ะพี่น้องนี่ต้นสัง นี่ต้นบักสังจ้า นี่ ต้นบักสังค่ะ เฮ็ดเป็นบอนไซได้จ้าพี่น้อง อันนี้ต้นสนใหญ่ค่ะพี่น้องเบิ่งดิ สวยงามมากเลยจ้าพี่น้อง เบิ่งบอนต้นนี้เอ้ยเบิ่งสนต้นนี้จ้า เบิ่งงามันโค้งลงมางามงามโอ้คือสิแพงเนาะต้นนี้พี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะอันนี้ยังสิแพงหลายนี่เบิ่ง เงาใหญ่ๆกับมาใส่กระถางแบนๆได้เป็นบอนไซเงืดเงืดหลายเนาะจ้ะเนาะ นี่กำลังปงค่ะพี่น้องนี่ ใบสีส้มๆนี่กำลังปง กำลังตุปุติปิออกอัน หยอดปงหยอดออกมาใหม่ สวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง นี่ก็สวยค่ะพี่น้อง บอนไซอันนี้ก็สวยค่ะ เอ้ยสวยๆงามๆดังนั้นเลยพี่น้อง แล้วเบิ่งต้นนี้อีก ต้นนี้ก็สวย สวยงามค่ะพี่น้อง เบิ่งติ จากต้นไม้ใหญ่ๆเฮ็ดเป็นต้นไม้น้อยได้เนาะจ้ะเนาะเฮ็ดเป็นบอนไซได้ สุดยอดเลย นี่เบิ่งต้นนี้ก็สวยค่ะพี่น้องเบิ่งติ ว้าวต้นนี้แม่คืองามแท้ จ้า สวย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  อันนี้ก็งามอีกค่ะพี่น้อง อันนี้ก็งามอีก นี่พี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันค่ะพี่น้อง อันนี้ต้นอีหยังต้นโกเป็นบ่คะเนี่ยเออต้นบักโกบ้านเฮาต้นนี้จ้ะนี่ นี่ต้นโกค่ะพี่น้อง เนี่ย ที่ต้นบักโกอยู่อันอยู่โน่นหน้าข่อยตัวนี่แม่นี่แม่ผู้ใดเอามา นี่ นี่คือต้นโกค่ะพี่น้องอยู่โน่นหน้าข่อยนี่ ก็ขุดมานี่ มาเฮ็ดบอนไซนี่ นี่ก็สนนี่ก็งามค่ะพี่น้องเบิ่งติ สวยๆงามๆ ผู้ใดชอบตกแต่งบ้านเนาะจ้ะเนาะนี่แม่ นี่ก็งามค่ะพี่น้อง นี่มีต้นนี้หยังบุค่ะนี่ มองจาก เบิ่งต้นงิ้วค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ต้นงิ้วงามงามค่ะพี่น้องนี่ เอาต้นตีนเป็ดค่ะพี่น้องเนี่ย นี่สวยสวยงามเบิ่งเหงามันเลยค่ะพี่น้อง เอาไปตกแต่งบ้านงามขนาดเลยเบิ่งโอ้ บ่แม่นต้นงิ้วค่ะพี่น้องมันเป็นต้นไทรค่ะ เบิ่งเหงามันนะจ๊ะ อันนี้ก็งามค่ะพี่น้องแต่ต้นงามๆทั้งนั้นเลยจ้าอุ้ยลมวีวีว่อยๆลมก็จังลมเกี่ยวข้าวดอนี่พี่น้องเป็นเย็นๆหนาวๆนี่ก็งามค่ะพี่น้องนี่นี่นี่ ต้นนี้ก็งามเนาะจ้ะ แต่ต้นงามๆเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งต้นนี้แฮงสวยค่ะบาดที่นี้เบิ่ง นี่บอนไซต้นนี้แฮงสวยจ้า ราคาเท่าใดเนาะนี่ โอ้ยลมวีวีว่อยๆสวยงามมากเลยค่ะต้นนี้โอ้อยากได้ต้นนี้ ที่ค่ะเงามันไหม เงาบอนไซจ้าสวยๆงามๆจ้า สวยมากๆเลยต้นนี้เป็นต้นใหญ่มันน่ะ อยู่สระพุ่นอันนี้ก็สวยค่ะพี่น้องเบิ่งติ อันนี้ยิ่งงามค่ะพี่น้องเบิ่ง โอ้ยลมอันนี้ยิ่งงามคักโอ้ยงาบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง งานี่ไหม กระถาง เนี่ยสวยงามมากเลยพี่น้อง แค่ต้นงามๆจ้ะ ต้นนี้อีก พี่น้อง ต้นนี้ก็งามจ้ะ ราคาแพงมากๆเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งต้นนี้ยิ่งสวย ต้นจาน เบิ่งพี่น้องเบิ่งอันนี้คือต้นจานบ้านเฮาต้นทองกวาว อันนี้คือทองกวาวนะคะเนี่ย สวยมากเลยค่ะพี่น้อง นี่คือต้นทองกวาวต้นจานดอกจานบ้านเฮานะคะ เฮ็ดเป็นบอนไซได้ค่ะพี่น้องเบิ่งสิ สวยงามมากเลยอยากได้ไปประดับบ้านเนาะจ้ะเนาะเบิ่ง อุ้ยสะอ่อนจ้ะสะอ่อนบอนไซ มาชมต้นบักขามก็เป็นบอนไซค่ะพี่น้องเบิ่ง ต้นบักขามก็เฮ็ดเป็นบอนไซได้เนาะจ้ะเนาะ ด้านนี้ฝั่งนี้โซนนี้เป็นโซนของบอนไซจ้ะ บอนไซสวยๆ มันสวยว่ะค่ะพี่น้อง บอนไซสวยๆ ปลูกได้ดีค่ะพี่น้อง สวยมากเลยจ้ะ เนี่ยเป็นบอนไซ จ้ะ อันนี้ก็สวยค่ะพี่น้อง บอนไซสวยๆปลูกได้ดีแท้ คนญี่ปุ่นเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดบอนไซได้ดีได้สวยงาม บอนไซประดับบ้านประดับเรือนจ้ะ สวยๆงามๆ ต้นนี้ยิ่งสวยจ้ะพี่น้องเบิ่ง ต้นนี้เบิ่ง ต้นนี้ยิ่งสวยจ้ะ ราคาแพงด้วยนะเนี่ย เบิ่งด้านนี้อีกค่ะพี่น้องบ่ทันหมดจ้ะ เบิ่ง เงาบักใหญ่ต้นไม้ใหญ่ก็เอามาใส่กระถางเตี้ยๆได้เนาะจ้ะเนาะ บ่ทันหมดบ่ทันหมดพาชมอีกก่อนพี่น้องสะอ่อนเนาะจ้ะเนาะสะอ่อนบอนไซเลยพามาชมจ้ะ เป็นไงจ้า ต้นสนใหญ่ ก็เอามาทำเป็นต้นเล็กๆ เงืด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 สะออนสะออนเบิ่งแต่ เตี้ยๆนี่เนาะจ้ะเนาะ สวยงามมากๆเลยจ้ะ เบิ่งต้นนี้เองงามค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ ต้นใหญ่ๆก็เฮ็ดเป็นต้นน้อยๆได้เนาะจ้ะเนาะบอนไซจ้ะ ค่ะคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายค่ะพาชมบอนไซเนาะค่ะเนาะบอนไซสวยๆงามๆจากธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะค่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกะโลงโกโลงโปงปังให้ยายนงนำเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้าที่รับชมเนาะจ้ะเนาะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ